สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอเรื่องการค้นหาข้อมูลแบบลำดับและแบบทวีภาคในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ โดยการค้นหาข้อมูลคือกระบวนการตรวจสอบหรือค้นหาข้อมูลเฉพาะจากกลุ่มของข้อมูลทั้งหมด เพื่อตรวจสอบว่าข้อมูลนั้นมีอยู่หรือไม่ หรือหาตำแหน่งที่ข้อมูลนั้นปรากฏ โดยจะแบ่งเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง แบบลำดับ สอง แบบทวีภาค การค้นหาข้อมูลแบบลำดับนะคะ คือวิธีการค้นหาข้อมูลโดยตรวจสอบข้อมูลแต่ละตัว โดยเรียงลำดับตั้งแต่ตัวแรกไปจนถึงตัวสุดท้าย จนกว่าจะพบข้อมูลที่ต้องการ หรือตรวจจนครบทุกตัวแล้วเนี่ยยังไม่พบข้อมูล การค้นหาวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดค่ะ เราสามารถใช้ทั้งข้อมูลที่เรียงลำดับแล้ว หรือยังไม่ได้เรียงลำดับค่ะ โดยตัวอย่างนะคะคือผมต้องการรองเท้าไซส์ สี่สิบ ข้อมูลที่เราต้องการนะคะคือ สี่สิบ ในการตรวจสอบข้อมูลที่หนึ่งเป็นเลข สามสิบ จึงสรุปได้ว่าไม่พบข้อมูล ในการตรวจสอบข้อมูลที่สองเป็นเลข สามสิบสอง จึงสรุปได้ว่าไม่พบข้อมูล ในการตรวจสอบข้อมูลที่สามเป็นเลข ยี่สิบ จึงสรุปได้ว่าไม่พบข้อมูล ในการตรวจสอบข้อมูลที่สี่เป็นเลข สิบสาม จึงสรุปได้ว่าไม่พบข้อมูล และในการตรวจสอบข้อมูลครั้งที่ห้าเป็นเลข สี่สิบ ซึ่งตรงกับข้อมูลที่เราต้องการค่ะ ต่อมาจะเป็นการค้นหาข้อมูลแบบทวีภาค คือการค้นหาข้อมูลที่มีประสิทธิภาพค่ะ โดยเราจะแบ่งข้อมูลที่เรียงลำดับออกเป็นสองส่วน แล้วเปรียบเทียบค่าที่เราต้องการหากับค่ากลาง ซึ่งค่ากลางจะได้จากสูตรค่ากลางเท่ากับค่ามากบวกค่าน้อยหารสอง แล้วเราจะทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะพบข้อมูลหรือหมดเขตการค้นหาค่ะ ตัวอย่างของเรานะคะคือ ฉันต้องการรองเท้าไซส์ ยี่สิบ โดยเราจะเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะคะ ข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยคือ ยี่สิบ เราจะหาค่ากลางได้จากค่ากลางเท่ากับค่ามากบวกค่าน้อยหารด้วยสอง เราจะได้ค่ากลางคือ สามสิบเอ็ดจุดห้า หรือประมาณ สามสิบสอง แล้วเราจะเปรียบเทียบค่ากลางกับค่าที่เราค้นหา แล้วเราพบว่าค่ากลางเนี่ยมีค่ามากกว่าค่าที่เราต้องการค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะตัดค่ากลางออกและค่าที่มากกว่าค่ากลางออกค่ะ ต่อมาเราจะหาค่ากลางต่อนะคะ ค่ากลางเราเนี่ยคือ ยี่สิบสอง เมื่อเราเปรียบเทียบค่ากลางกับค่าที่เราต้องการหาแล้วเนี่ย เราจะพบว่าค่ากลางมีค่ามากกว่าค่าที่เราต้องการหา เราจึงตัดค่ากลางออกและค่าที่มากกว่าค่ากลางออกค่ะ และเมื่อเราเปรียบเทียบค่ากลางอีกครั้งทำค่ากลางอีกครั้งแล้วเนี่ย เราจะได้ค่ากลางคือ สิบหกจุดห้า หรือในข้อมูลที่เราต้องการหาข้อมูลที่มีอยู่เนี่ย มีประมาณจะเป็นเลขประมาณ สิบห้า นะคะ ซึ่งเลข สิบห้า เนี่ยมีค่าน้อยกว่าเลข ยี่สิบ เราจึงตัดเลข สิบห้า ออก และเลขที่น้อยกว่า สิบห้า ออก นั่นคือเลข สิบสาม ออกค่ะ แล้วเราก็จะพบค่าที่เราต้องการค่ะ คือเลข ยี่สิบ นั่นเอง จบการนำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ